สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องวันหว่าง Channel คือเก่าครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาปลูกผักหวานป่าแบบเมล็ดงอกนะครับ ปลูกจากเมล็ดนะครับ เมล็ดงอกเป็นยังไงเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผมวิธีการปลูกแบบเมล็ดงอก ครับผมตัวนี้ก็เป็นเมล็ดผักหวานป่านะครับที่ผมเพาะในกระบะทรายไว้นะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มงอกหมดแล้วครับ อัตราการงอกก็ถือว่า 100% เลยนะครับผมบ่มีเมล็ดเสียบ่มีเมล็ดเน่า มีเม็ดหน่อยแหน่จักหน่อยก็มีก็บ่เป็นหยังครับผม ครับบางเม็ดมันบ่จมครับผมมันฟูขึ้นตอนถูกน้ำลด โอ้บางเม็ดดึงไม่ขึ้นเลยครับ เดี๋ยวก็จะเลือกไปปลูกนะครับพี่น้อง ดูเมล็ดนี้ โอ้ เริ่มยาวแล้วครับผม นี่ครับ พอดีปลูกครับผมซ้ำนี่ เดี๋ยวเราไปปลูกผักหวานป่าแบบเมล็ดงอกนำกันครับผม เดี๋ยวผมเอา เมล็ดออกจากดินทรายก่อนครับ โหเม็ดนี้ ยาว ตัวนี้เม็ดหน่อยกว่านี่ ครับสำหรับการเคลื่อนย้ายเมล็ดงอกไปปลูกอะให้เราแช่ในน้ำนะครับ เพื่อจะบ่ให้รากของเขาได้รับการกระทบกระเทือนครับหรือว่าหัก บางเม็ดมันบ่จมทรายครับ บ่เป็นหยัง แป๊บ อันนี้ยังไม่งอก นี่ครับ โอ้ดูครับเม็ดนี้ เม็ดนี้เม็ดน้อยๆแต่ว่ารากยาวเลยครับผม เบิ่งครับพี่น้องเม็ดนี้เม็ดน้อยๆเองนะครับแต่ว่ารากเขายาวเปื่อยเลยครับ บางเม็ดยังบ่งอกรากบ่ยาวก็พอไว้ก่อนนะครับ ครับผมเบิ่งลักษณะการงอกของเมล็ดผักหวานป่านะครับแต่ละรุ่นนะครับแต่ละขนาด กับอัตราการงอกกับบ่คือกันนะครับผมเม็ดเล็กนะครับก็สามารถ งอกได้ยาวเลยนะครับราก ครับประมาณ 6-7 เส้น ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ เดี๋ยวเราไปปลูกน้ำกันครับผม ครับหลุมนี้ก็เป็นหลุมที่ถูกน้ำท่วมตายในปีก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเฮ็ดคันกันน้ำแล้วครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการปลูกครับผม การปลูกก็ง่ายๆเลยครับ ใช้เหล็กแหลมนะครับ ครับถ้ารูใหญ่ถ้ารูค่อนข้างใหญ่ก็ ใช้แกบดำโรยลงไปครับผม เม็ดผักหวานป่า เม็ดหน่อยนะครับตัวนั้น หลุมละ3เมล็ดครับ ครับผม ครับผม กดนิ้วโป้งลงนิดนึงครับผมให้มันเป็นทรงของ ได้ทรงของเมล็ดนะครับ ให้เม็ดมันจมลงไปประมาณครึ่งหนึ่งครับผม แล้วก็ใส่นิ้วโป้งนะครับ กดดินบริเวณขัวรากนะครับ ให้ชิดนะครับ ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับวิธีการปลูกผักหวานป่าแบบรากงอกครับพี่น้อง ก็ลองเอาไปปลูกเบิ่งนะครับผมวิธีนี้ก็ถือว่าง่ายคือกันครับผมสำหรับ คนที่บ่ค่อยมีเวลานะครับก็เพาะไว้ก่อนนะครับ บ่มีเวลาเตรียมหลุมก็เพาะแบบนี้ไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเอามาปลูกก็ได้คือกันครับผม ครับผมนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับผักหวานป่าที่ผมปลูกแบบ ใส่เหล็กแหลมแทงน้ำลงไปนะครับ เป็นชุดแรกๆเลยนะครับ ผมจะปลูกโดยวิธีนี้นะครับ เพาะให้รากงอกแล้วก็ใช้เหล็กแหลมแทงนำลงไปครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเด็ดแต่งยอดนะครับ กำลังจะมี พุ่มขึ้นมาให้เห็นแล้วครับ เป็นตุ่มตาบ่ครับพี่น้องนี่ครับ อัปเดตไปนำในโตเลยครับ นี่ครับตัวนี้ เดี๋ยวก็จะแตกยอดนะครับ เป็นทรงพุ่มนะครับ หลายยอดเลยครับพุ่มนี้ ที่แรกก็ยังบ่รู้ครับผมว่าเป็นหยังเขาคือบ่ใหญ่จักเทื่อนะครับ ให้พี่น้องนะครับ เด็ดยอดไปนำนะครับ ผมแบบผักหวานป่า นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับผม เห็นบ่ครับพี่น้อง ยอดเริ่มมาแล้วครับผม ปลูกมาหลายปีแล้วครับต้นนี้3 ปีแล้วครับ แต่ว่าเขาบ่ใหญ่จักเทื่อนะครับ ปีแรกนะครับโน้มกิ่งลงนะครับ เป็นกิ่งนี่ต้นน้อยๆครับผม เนี่ยครับต้นเก่า ปีที่2ก็มาโน้มกิ่งกระโดงเขาอีกรอบหนึ่งครับผม แล้วปีนี้ผมก็ทำการเด็ดยอดนี่ครับ เริ่มจะมียอดมาแล้วครับผมต้นนี้ เป็นการปลูกแบบใส่เหล็กแหลมแท่งน้ำลงไปคือกันครับผม อีกหนึ่งต้นนะครับ ได้ผลนะครับ ที่ถือว่าได้ผล อันนี้รุ่นนี้เป็นปี62ครับ ใช้เหล็กแหลม แทงน้ำครับ ปี62ยังบ่ทันใหญ่ปานใด แต่ก็มีแววที่จะโตอยู่ครับ โน้มกิ่งไปรอบหนึ่งแล้วนะครับก็แทงยอดใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวผมก็จะเด็ดยอดออกแล้วครับ ยอดอ่อนๆหน่อยๆนะครับ เด็ดให้เขาเป็นทรงพุ่มแต่น้อยเลยครับผม เพราะว่าเริ่มเห็นผลเรื่องของการเด็ดยอดนะครับ เด็ดยอดกับโน้มกิ่ง แล้วก็อีกต้นนะครับ อีกต้นหนึ่ง นี่ครับต้นนี้ ต้นใหญ่กว่าหมู่ ก็ต้องเบิ่งทุกมื้อล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าต้องระวังเกี่ยวกับหนอนนะครับ เจาะลำต้น มันจะมีพวกหนอน หนอนกอบ่ครับ เขาเอิ้น มันสิมักเจาะลำต้นเฮ็ดให้ต้นเขาเหี่ยวเฉาแล้วก็ตายไปนะครับผม กิ่งหักนะครับ เมื่อคืนฝนตกพอดีครับผม สำหรับการรดน้ำผักหวานป่ากะ ให้เรารดน้ำทุกมื้อนะครับ อย่าให้ดินแห้งนะครับ อย่าให้ดินบริเวณเมล็ดแห้ง อย่าให้เมล็ดแห้งนำนะครับ เพราะว่าเราปลูกแรกๆ ต้นเขายังบ่ทันแข็งแรงนะครับ รากเขายังหาอาหารได้บ่ไกล ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษครับผม ส่วนโซนนี้นะครับ ก็ จะ เอาแบบถุงเพาะล่ะครับมาปลูก แต่ว่าก็ต้องรอกันครับผม รอเบิ่งฝนช่วงหน้าฝน ฝนแห้งๆก่อนครับ เพราะว่า โซนนี้เคยถูกฝน เคยถูกน้ำท่วมนะครับ ตายไปเบิดเลยนะครับ ล็อกกลางพอดีครับผม ก็ปลูกเสริมไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง ไม่ต้องรีบร้อนครับ ผักหวานป่า ครับ ปีนี้ก็จะพยายามปลูกแบบระยะชิดนะครับ แต่ว่า ความห่างของแถวประมาณ1เมตรครับ ความชิดของต้นก็ประมาณ50เซนนะครับ ลองเบิ่งครับผม นี่ครับ เมล็ดผักหวานที่ เสริมลงไปนะครับ แบบหยอดเมล็ดก็ได้ผลดีนะครับพี่น้อง แบบหยอดเมล็ด แล้วแต่ว่าเราจะสะดวกปลูกแบบไหนนะครับ ก็บ่แม่นว่าได้ผลแต่แบบเสียบรากนะครับ นี่ครับ เอาเมล็ด วางเลยครับผม เมล็ดสด นี่คือเอาเมล็ดสดวางเลย ปลูกบ่ทันผมกะเพาะไว้นะครับผม ตัวใดมันหลาย ถ้าเรามีเวลาเรากะ เอามาเพาะในหลุมเลยนะครับผม หรือว่าการดูแลเรื่องน้ำเราได้นะครับ กะวางในหลุมเลยก็ได้ครับผม ส่วนการทำให้งอกนะครับ เราก็บ่ต้องรดน้ำบ่อย เพราะว่า ใส่กระบะทรายนะครับ แล้วก็ รดน้ำแค่ 2-3 เทื่อนะครับ เขาก็งอกแล้วนะครับ การเพาะในหลุมก็ต้องดูแลเรื่องน้ำเป็นพิเศษกว่าแบบงอก เพราะว่าดินของเรามันเป็นดินในพื้นที่กว้างมันจะแห้งเร็วครับ ก็ต้องรดน้ำทุกมื้อครับผม การเพาะแบบหยอดลงหลุม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาเทคนิคการปลูกผักหวานป่า แบบรากงอกนะครับ แบบใช้เหล็กแหลมแทงนำลงไปนะครับ เอามาฝากพี่น้องครับผม ถ้าใครมาคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องวันวังชาแนลนำนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ